วันนี้ตื่นขึ้นมาฝนก็รินปรอยๆ นะคะทุกคน ตั๊กก็จะขับรถไปซื้อกับข้าวมาให้น้องออโต้กินไปโรงเรียนนะคะ ข้าวก็หุงกินเองนะคะทุกคน ไม่ได้ซื้อนะคะ วันนี้ก็จะมีเป็นผัดผักกับไข่พะโล้นะคะ ซื้อมาสองถุงก็ประมาณ 70 บาทนะคะทุกคน กินข้าวเสร็จตั๊กก็ให้น้องออโต้อาบน้ำแต่งตัวไปโรงเรียนนะคะ ตั๊กก็จะไปส่งน้องออโต้ที่โรงเรียนนะคะ ก่อนไปเขาก็บอกตั๊กว่าให้ตั๊กนั่งเล่นกับเขาก่อนนะคะ ที่โรงเรียนที่ห้องเรียนเขานั่นแหละนะคะ เขาก็จะวาดรูปให้ดูนะคะทุกคน แล้วก็ทำงานที่ค้างอยู่นะคะ เขาก็จะชอบเอานู่นเอานี่มาเปิดให้ตั๊กดูนะคะ เขาก็บอกว่าแม่รีบไปรับหนูนะ วันนี้หนูกลับมาหนูจะกินก๋วยเตี๋ยวตอนเย็นนะคะ เขาก็บอกไว้ตั้งแต่เมื่อวานว่าวันนี้เขาจะกินก๋วยเตี๋ยวอะไรแบบเนี้ยค่ะทุกคน กลับมาที่บ้านนะคะ ตั๊กก็มาสังเกตต้นโมกนะคะ ถึงมันจะแห้งแต่ว่ามันมียอดขึ้นมานะคะทุกคน แบบเหมือนมันจะสูงขึ้น แล้วก็ใบมันก็จะร่วงนะคะ แล้วก็ตั๊กจะบอกว่าตั๊กเคยเปิดแบรนด์โลชั่นน้ำหอมเป็นของตัวเองนะคะ แต่ว่าเราขายไม่เป็น แล้วก็แบบยังไม่มีความรู้เรื่องขายออนไลน์นะคะ มันไม่ใช่ทางของเรานะคะทุกคน ตั๊กก็เลยหยุดขายไปเลยนะคะ ก็เหลือแค่นี้แหละนะคะ จริงๆ ทำมาก็ได้ขายเยอะอยู่นะคะ ทีนี้ช่วงหลังๆ ยอดขายมันเงียบ ตั๊กก็เลยหยุดไปเลยนะคะ ก็เหลือประมาณ 90 กว่าหลอดนะคะ มันไม่ใช่ทางของตั๊กนะคะ แล้วก็ไม่ถนัดด้วยนะคะ อีกอย่างหนึ่งมันยังไม่ใช่จังหวะชีวิตนะคะทุกคน สิ่งของที่คิดว่าได้มายากๆ ก็ได้มาง่ายๆ นะคะ ถ้ามันถึงจังหวะชีวิตของเรานะคะ เดี๋ยวตั๊กจะศึกษาดู ตั๊กก็จะไม่ทิ้งนะคะทุกคน สักวันตั๊กก็จะกลับมาทำอีกเหมือนเดิมนะคะ แต่ว่ายังไม่ใช่ตอนนี้นะคะ ตั๊กก็มายืนดูต้นโมกของตั๊กนะคะ ทีนี้ตั๊กก็เห็นดอกมันกำลังออกเลยนะคะ ก็เลยเด็ดมาดมนะคะ หอมมากๆ เลยนะคะ อยากให้มันออกพวงใหญ่ๆ ทุกต้นทุกต้นคงจะสวยเลยนะคะทุกคน วันนี้ก็ไม่ค่อยมีแดดทั้งวันเลยนะคะ ฝนก็ตกรินปรอยๆ ทั้งวันเลยนะคะ ตั๊กก็นอนทั้งวันเลยนะคะ บรรยากาศมันน่านอนนะคะ แล้วก็ตกเย็นมานะคะ ตั๊กก็จะไปรับน้องออโต้นะคะ วันนี้ตั๊กก็จะมานั่งที่เดิมไกลๆ หน่อยนะคะ เขาก็รู้ เขาก็จำได้แล้วนะคะ ว่าตั๊กจะมานั่งตรงนี้นะคะ เขาก็รีบวิ่งมาเลยนะคะ วันนี้เลิกไวมากๆ เลยนะคะ วิ่งมาจะรีบไปกินก๋วยเตี๋ยวนะคะทุกคน เหมือนตั้งใจมากเลยนะคะ ว่าวันนี้จะกินก๋วยเตี๋ยวนะคะ วันนี้ก็เหลือตังค์มา 30 บาทนะคะ เปิดดูกระเป๋าก็มีน้ำโออิชินะคะ ก็ไม่เป็นไรนะคะ เมื่อวานน้องออโต้ก็เหลือมาเยอะอยู่นะคะ เขาอยากกินก็ให้เขาซื้อกินนะคะ กลับมาก็ยังไม่เปลี่ยนชุด ไม่เปลี่ยนเสื้อผ้าเลยนะคะ รีบปั่นจักรยานไปซื้อก๋วยเตี๋ยวนะคะ ระหว่างน้องออโต้กินก๋วยเตี๋ยว ตั๊กก็จะไปออกกำลังกายนะคะ ออกกำลังกายเสร็จตั๊กก็จะมาสอนการบ้านน้องออโต้นะคะ ตั๊กก็อ่านคำถามให้เขาฟังแล้วเขาก็ตอบเอง ตอบได้ดีมากๆ เลยนะคะ ตกเย็นมาตั๊กก็จะพาน้องออโต้อ่านหนังสือค่ะ